กูได้ยินเสียงน้ำแข็ง
ของกูมันต้องใช้คูเรียนไนท์อ่ะ
กูก็มีนะคูเรียนไนท์สามดาวอะ damage ซะด้วยอะ
เก็บไว้
ตัวอะไรคูเรียนไนท์
อะไรนะท็อป
คูเรียนไนท์สามดาว damage ที่ขโมยแอนดูมาเมื่อชาติที่แล้วอะ
บิวตัวอะไรใช่คูเรียนไนท์
<laughs> หงลู่ทิ้งแข็งแกง
องจะ
เลยอะไร
กูไม่รู้ถุงคนมากูได้พอเพจลิงมาด้วย
พอเพจลิงของคาริสมาเนี่ย
ฟ้าไอ้ดำ
ไอ้ยี่เกือบเกือบตกหลุมบ่อหลุมบ่อเกนโซเคียว ไอ้ไอ้ทางลูกไอ้ทางลูกลังแถวเกนโซเคียวไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยทางลูกลังแถวเกนโซเคียว
อะไรขึ้นมาทำไมมีศพอยู่ด้านหน้าตรงนี้วะ
โชว์มึงเดินเข้ามาทางหน้าวิจิวมันจะมีทางลูกลังแถวเกนโซเคียวอยู่ไอ้เหี้ย
เมื่อเมื่อว่ามีคนเผลอตีดันโดนดันเต้แล้ว bandit โผล่นะ
นั่นทำไมเป็น bandit อ่ะมาฟาร์มเวลกับ bandit ไอ้เหี้ย
ฟาร์มเวล bandit bandit bandit
ซินเนอร์มึงทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ยซินแค่
ซินแค่เห็ดซินแค่ลาขึ้นไอ้เหี้ย ซินแค่อีโก้อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อีโกอิสเหรอไอ้เหี้ย
Where is Kyo
กำลังเข้ากูไม่มีเสื้อแต่งั้นกูไม่เอาเว้ยใส่เสื้อปกตินี่แหละ
งั้นก็คือได้
พออาวุธมึงเตะตามากอะ
ไปตกงานเหรอ
มึงขโมยเดี๋ยวนะฟอมึงไปขโมยโอติสมาเหรอไอ้เหี้ยเมื่อซ้อมมันกลายเป็นเลดมิดเลยเหี้ย
เออกูแค้นแพ้กูแค้นแพ้ว้า
ดึงมันแต่ตัวไอ้
ไปไปขึ้นรถบัส
ไอ้ฟอสร้างรถบัส
ดิฟอกัปตันกัปตันกัปตัน
ฟอสร้างรถดิฟอ
โลเวอร์โลเวอร์โลเวอร์โอเคโลเวอร์ทั้งหมด
ดิงกี้ไปดิงกี้ดิงกี้ดิงกี้
ดิกกี้คนละลำไปเหี้ยเท่ และอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยเอาเกาะข้างหน้าเลย
อะไรเนี่ยกล่องมึงโคตรใหญ่เลย
เป้าหมายแรกของเราไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เฮ้ยมึงขึ้นยังไม่ได้ไอ้หงลูกไอ้แฟมบอย
เหี้ยอะไรเนี่ยมึงดูเรือดิมึงมึงดูดิอะไรเนี่ย What the fuck is this shit
แย่แล้ว
อะไรเนี่ย แย่แล้ว
อะไรวะเนี่ย
แย่แล้ว mirror dungeon mirror dungeon
มิลเลอร์
โอ้ฟิเลนเจนเราเบสไอดีมาลง
หงโล่หลังกูไอ้เหี้ยนั่นเตะขับไอ้เหี้ยน่าจะทำยุค่ะถุงใครอะนั่นน่ะ มึงยิง
ไอ้ฟอ
โอ้ยบอส
มึงดูอิสมาเอลจับกดน้ำดิโอ้ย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 
เอ็ม บี อาร์
โดนตีทีนึงระวังออรีเทิร์นผุดนะเว้ย
เป็นรีไฟเต็มพิกัดอ่ะเนี่ย
ปกติปกติคนในรถบัสมันก็ friendly fire กันอยู่แล้ว
รอบนี้ไม่มีไม่มีวาจิวมาด้วยไงเฮียก็เลยสามารถต่อยปากก็ได้ ก็สามารถเตะปากก็ได้
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีเวอร์จิผมเตะปากมันไปแล้ว
ใส่โฮเทนโคก็
ผมรู้จับกดไอ้เหี้ย
เฮียแล้วผมรู้จับกด
กดน้ำ
อ๋อ
มึงรีบเออ ทำไมมือโตสั่นนะ อย่ายิงได้
เมื่อไหร่เราจะขึ้นเกาะฮัลโหล
ไปเอลิเซียไป
เรา
มันต้องมันต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะว่าว่าจิตได้เหรอ
เฮ้ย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  เบอร์สองเบอร์สอง ข้างขวาเบอร์สองเบอร์สองด้านขวามึง
เบอร์สองเบอร์สอง
จอบเนียบาย
เฮ้ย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 
โอ้ยแอบโดมินิตี้ไฟ
เดียวบาย
แอบโดมิตี้ไฟแอบโดมิตี้ไฟแอบโด
แย่แล้วไอ้เหี้ยแอปนอฟิลิปหลุดไอ้เหี้ย
ไปถึงตัดตัดไม้ก่อน
เอาฟิลิปลงมา
เออดูเออมึงก็ไปที่เล่นวิลเลจไง
ดันเต้มันจะมาได้โอเคดันเต้มาเป็น
ติดแค่
ถึงไม่ได้
เขา
เรียน
ไม่ถึงแน่ แป๊บนะ ไปนั่งเรืออ้อมไปดีกว่าทุกคนอู้ตูดแอบนอ
ตูด
ไปกูโดนฝนกดแล้วกูจะตายวะ
กูไม่เป็นไรอ่ะ
กดแล้วนาฬิกากูไม่
เรือสัตว์มาแชท
แชท แชท แชททุกคนนั่งคนนั่งเยอะเกินไปออกออกออก
เบอร์ซ้ออะไรเบอร์ซ้อเงียบ
ไม่โคตรมีมเลยว่ะ สมองโตจัดอะไปซ้อตอนเนี้ย ว้าว
ได้เวลาเรือหนักแล้วเฮีย
เอาละนั่งแต่แต่อย่าเพิ่งขับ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 
ไม่ทำอะไรกัน
หงลู
ไอ้หงอยู่นี่อย่าเพิ่งขับไอ้เหี้ย
ไอ้หงลู
เอาตายเลย
เอาล่ะทุกคนกรุณาอย่า อย่านั่งที่นั้น
ขับเรือเอา
เฮ้ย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 
ใครหงลู
ไอ้หง
ระวังหายมึงอ่ะ
ระวังโดนเอ็กโปดอีกแล้วไอ้หงลู่ยิงโดนใบแอร์จี
ก็ได้ไปจิบบุลเลตมาด้วย
เอ็นชันเอ็นชันอะไรเอ็นชันอ่าไอ้เหี้ยเคยอ่อนบ่อไหน
สตอเบก
โยนปืนเหรอพ่อ
ไม่ยิงนะโหล
โยนปืน ยังยังกระสุนหมดเลยสัส
มีท่ามาร์ค
นั่นอิสมาเอลที่กูมา
อยู่ตรงไหน
โอ้ย อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเราปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยไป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 ซองทิก
แล้ว
ไม่ไม่ปล่อยไม่ปล่อยอะไรทั้งสิ้นนี้
เกอร์ไปซองทิกเกอร์เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกรอบนึงเชื่อกู เฮ้ยเคนินมึงมาฆ่ามันดิ
ระวังเลย
เคนิดมาแล้วแย่แล้วรันเชิญใครมาอีกเนี่ย
ผมลูกแอฟยู
ไอ้นี่มาจิ้มหลังมันดิเจอ
แย่แล้วเวอร์จิเลียสมาแล้วไอ้เหี้ย
พวกเวซินเนอร์วิ่งไล่ตามโคตรประโยชน์
ตีโดน มันมันเลือกเท่าไหร่วะตอนนี้กูอยากรู้
ไม่มีรีซึมนะครับ
มันมัน low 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 มากมัน low มากแต่กูก็ low จากคนเหมือนกันนะไอ้เหี้ย โอเคนินแม่งมาเลยไอ้เหี้ย
คน
เฮ้ย
เครดิตมานานแล้ว
เฮ้ยเคนินจ้วงหลังดิจ้วงหลังดิจ้วงหลังดิ
เวอร์จิเลียสมาแล้ว
ระวังระวังเคนินจ้วงหลังแล้วมึงตายห่า
โอ้ย
เวอร์จิเลียสมาแล้วไอ้เหี้ย อิชมาเอลรันดิอิชมาเอลรันดิ
มารัวๆดันเต้แม่งตะโกนมากูรัว
เอา เอา
เอาเอา
เอา
ตายตายตกตายตรงนั้นอ่ะ
ตามมันตามมัน
แพ้กูบอกแล้วอย่าเป็นศัตรูกับมันไอ้เหี้ย
ลงไปแล้ว จับ <laughs> กดเลย
ผมรู้ โอ้โห
crazy
เออมันลากกู หรือเปล่า
เล่นมันทุกคนสินะทุกคนเล่นมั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 น
มันลากกูด้วย โอ้
มือเซาจัดหนัก
ย
มือเซาเล่นให้คุ้มเออไม่ต้อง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 
รู้สึกว่าของลูกใกล้ตายนะ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มัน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 เวลน้อย
ไปไปฮิวกับเป้าไหม
แต่เมื่อกี้แม็กใช่ป่ะ
ไอ้มันจูมันจูกูมันจูกูแชทมันจูกูมันจูกู ไอ้ซินเนอร์กูกูล้ำอยู่คนเดียวเลยซินเนอร์ คนอื่นไม่ไปไหนเนี่ย
ซินเนอร์คนอื่นแม่งนั่งรักษาตัวอยู่
ไม่มี healing ไง
ยังไม่มียังไม่มีเส้นพันธะ
โอเคตายหาอะไรเฮีย
อ่ะของในกล่องคืออะไร
เมื่อกี้เพื่อนเคนนิน
เย้นะกูเป็นวีแกน
<laughs> ผมผมรู้
วายผมรูปบางสุด
แกนแคทตัวน้อยไอ้เหี้ย
ผมรู้ผมรู้รักสุขภาพไปเฮีย
เอาซูชิที่ซื้อมาได้กินไหมนั่นน่ะ
ไม่
<laughs> ผมรู้รักสุขภาพไปเฮีย
เฮ้ยซูชิมันเป็น โอ้มันเป็นมีไอ้เหี้ยก็ไหนมันใช้เท่าไหร่อะท็อป
เจ็ดสิบห้า
แพ้มึงอย่าพูดชื่อแปลกๆนะมึง
<laughs> มันตัดลงคลิปไม่ได้
อุ้ยจบแล้ว
ดันเต้กำลัง จัดการคนตัวเขียวอยู่
โคตรตัวเหี้ย โคตรเคขอบ
กสิกรมีอะไรอย่างงี้ด้วยไมเอลชัดเป็นกล่อง ให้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 ของเขา
จะพักไปชื่อขึ้นหัวไอ้คนเนี่ย
ไอ้ซีฟอร์ม
ไอ้นี่ปลอม
แล้วมันเดอะไดเวอร์ด้วย
กูว่า
ไปตายเถอะไอ้เหี้ย
นึก
ก็ดูแบบ
นึกว่า เอ็น วี ซี
สงสัยตั้งแต่ตั้งแต่เดี๋ยว เอ็ม ซี ทำไมมันตัวเด้งวะ
คนเมื่อกี้ก็จะว่าป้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 าผมหลอกคนได้แล้ว ไอ้เหี้ยหลุมบ่อระดับเกนโซเกียวไอ้เหี้ย
โอ้ย
มึงซ้ำ
เดี๋ยวนั่นก็หมายความว่า โอเคไม่ไร
อย่า
กดเลยนะ
เอ๊ะผมเป็นทองเลยด้วยระวังด้วย
มอนผมเป็นทอน เบอร์เซาลวกไง เบอร์เซาคว่ำเลย มันกินอะไรจากดอกไม้อะ
ดอกไม้อันสุดท้าย
ตึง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 
อะไรแพ้ก็ใส่ดอกไม้แพ้ก็ใส่ดอกไม้ใส่ดอกไม้ ใส่ดอกไม้
ไปไปกูไปไปกูไป
ป้าเหตุการณ์ดันเต้ฆ่าเพื่อน
เอาละแพ้ก็ได้ลิงไซเดอร์แล้วแพ้
แล้วก็
โดเนทครบละได้ได้ได้ทุกมันท่าละ
โอเคก็ไอ้เหี้ย เป้งเป้งเป้ง